สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีเมษคลิปความรักมาแล้วนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ค่ะ ไพ่สื่อสารอะไรกับเก๋นะ เก๋จะนำสิ่งนั้นสื่อสารกับคุณค่ะ แต่การทำนายพยากรณ์แบบนี้นะจ๊ะไม่ได้เจาะจงไปในผู้หนึ่งผู้ใดนะ เรื่องราวเหล่านี้อาจจะเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่เกิดขึ้นกับคุณก็ได้ค่ะ เพราะในเรื่องราวของความรักนี่นะคะ ละเอียดอ่อนซับซ้อนมากๆ ไม่มีใครจะรู้ดีที่สุดเท่ากับหัวใจของคุณเองค่ะ ใจของคุณนะจ๊ะจะเป็นผู้เลือกและเป็นผู้ตัดสินใจในเรื่องราวของความรัก และสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะติดต่อดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถติดต่อได้โดยการแอดไลน์ที่ ID 5166963 ค่ะ เอาละค่ะ มีด้วยพลังงานของไพ่นะคะ ต้องบอกว่ามีไพ่พลังงาน The World ค่ะ ต้องบอกก่อนเลยว่าในช่วงจังหวะเวลาสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ไพ่ The World เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องราวของ โลกใบใหม่นะคะ สิ่งใหม่ๆ ความสุขนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ ความพร้อมในทุกๆอย่างนะ หรือเป็นการเริ่มต้นใหม่ก็ได้ แต่เป็นการเริ่มต้นที่เหมือนกับไปสู่จุดที่มีความสุขที่สุด จุดสุดยอดในชีวิตของเรานะ หรือมีความเติมเต็ม ถ้าถามในเรื่องราวของความรัก ก็ถือซะว่าไพ่ใบนี้ดีมากๆเลยนะคะ ว่ามันน่าจะมีเรื่องราวของความสุขค่ะ หรือการเริ่มต้นในเรื่องราวของหัวใจนะคะ ความ ได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับโลกใบใหม่ ทิศทางใหม่ หรือแม้กระทั่งคนใหม่ๆก็ได้นะ หรือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้เกี่ยวว่าจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่ดีสำหรับชาวเมษค่ะ ด้วยคุณเองก็มีไพ่พลังงาน Wheel of Fortune ขึ้นนะคะ ต้องบอกว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้อาจจะเป็นเรื่องราวของโชคชะตาฟ้าลิขิตนะคะ ถึงเป็นช่วงเวลาแห่งการเปิดรับสิ่งใหม่ๆเข้ามานะ หรือเป็นช่วงเวลาของพรหมลิขิตก็ได้ หรือแม้กระทั่งอาจจะเป็นช่วงจังหวะเวลาเหมือนตอนนี้ดวงของเราเปิดมาให้พบกับเรื่องราวเหล่านี้นะคะ เป็นสิ่งที่เขาจัดกำหนดมาแล้วจากเบื้องบนนะ ก็มีโอกาสนะคะไพ่ลักษณะแบบนี้คุณอาจจะได้พบใครสักคนหนึ่งหรือใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาอยู่กับคุณในช่วงเวลาในเดือนนี้ อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งที่ดีที่สุด หรือเป็นอนาคต เป็นรักแท้ของคุณนะ เป็นความรู้สึกดีๆ ร่วมสร้างสรรค์สิ่งดีๆไปด้วยกันได้ค่ะ ที่ผ่านมานะคะ พลังงานที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกก่อนนะคะว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยชาวเมษเองนะคะ ก็หลายท่านหลายคนอาจจะมีสภาวะของความนิ่งนะคะ ความเงียบนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ได้กลับมาอยู่กับจิตใจของตัวเองนะ หรือเป็นช่วงเวลาที่เดินทางกลับมาเขาเรียกว่า กลับมาเข้าไปในภายในใจตัวเองนะคะ เข้ามาเยียวยาตัวเองก็ได้ หรือเป็นช่วงเวลาที่หลายท่านหลายคนอาจจะผ่านการเปลี่ยนแปลงอะไรมาแล้วนะคะ แล้วก็ได้กลับมาอยู่กับตัวเอง ได้มาคิดตรึกตรองถึงเรื่องราวต่างๆในชีวิต แม้กระทั่งเรื่องราวของสัมพันธภาพ เรื่องราวของความรักนะ คือการมุมมองหรือความคิดอะไรของคุณก็แล้วแต่เหมือนมันแตกต่างไปจากเดิมค่ะ มันไม่เหมือนเดิมแล้วนะ เหมือนคุณเองค่อนข้างรู้นะคะ ว่าจะรับมือหรือว่า จัดสรรกับสถานการณ์ในเรื่องราวของความสัมพันธ์ยังไง ก่อนหน้านี้อาจจะมีเรื่องราวของอารมณ์นะคะความเกี้ยวกาดนะคะความเอาแต่ใจนะแต่พอเข้าผ่านหลายๆเรื่องในช่วงเวลาคุณเองแล้วไม่ได้กลับมาอยู่กับตัวเองอยู่กับสติอยู่กับความคิดคุณก็รู้แล้วว่าในเรื่องราวของความสัมพันธ์นั้นคุณจะจัดสรรมันไปในทิศทางไหนเพื่อจัด balance สมดุลยังไงเพื่อทำให้ตัวคุณเองมีความสุขที่สุดนะคะ มันก็อาจจะเป็นเรื่องของวันเวลาด้วยล่ะค่ะเพราะมีไพ่พลังงาน Wheel of Fortune ที่เคลื่อนหมุนเวียนเคลื่อนเปลี่ยนไปมันก็ทำให้เราโตขึ้นนะคะเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะคะในทุกๆฝ่ายรวมทั้งอีกฝั่งหนึ่งฝั่งตรงข้ามของเราด้วยก็ได้ค่ะ คุณเองนะคะอาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่อาจจะเป็นในลักษณะเหมือนกับว่า ในเรื่องราวของความสัมพันธ์นี่นะคะอาจจะมีการหันหลังให้แก่กันนะคะเดินจากกันไปนะคะหรือไม่ใครคนใดคนหนึ่งจากเราไปนะคะแล้วก็ เหมือนกับได้กลับไปอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะอยู่ด้วยเวลาของตัวเองอยู่กับใจตัวเองอะค่ะ มันอาจจะมีเรื่องราวของบททดสอบในเรื่องราวของความสัมพันธ์มากมายนะคะความเหนื่อยอุปสรรคนะคะความเครียดแม้กระทั่งเรื่องราวของความคิดนะคะเรื่องราวของเศรษฐกิจที่มามีอิทธิพลกับเรื่องราวของความรักนะอยู่นะแล้วก็มันก็อาจจะเป็นบททดสอบหนึ่งที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยอาจจะมีปัญหามีบางคนถอยห่างจากกันไปหรือบางท่านบางคนอาจจะหันหลังให้กันไป นะเลิกล้างห่างกันไปเลยก็ได้ค่ะ หรือคุณเองนะคะอาจจะกำลังรอคอยอะไรบางอย่างอยู่ด้วยหรือเปล่าคะชาวเมษเหมือนกำลังรอคอยใครบางคนหรือรอคอยข่าวของใครบางคนนะคะการติดต่อกลับมานะหรือเป็นตัวคุณเองอาจจะพยายามแอบสอดแอบส่องใครอยู่ด้วยหรือเปล่าแต่เหมือนกับพยายามจะทำให้อีกฝั่งหนึ่งไม่รู้นะคะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาหนึ่งที่ลึกๆคุณอาจจะรอนะแต่เป็นการรอที่เหมือนกับคุณไม่ได้ไปทำอะไรให้อีกฝั่งหนึ่งรู้สึกอึดอัดขัดข้องน่ะเหมือนคุณรออยู่ในพื้นที่ของคุณนะคะคนที่คุณคิดว่าน่าจะเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณนะแล้วอย่างน้อยถ้าเบื้องบนจัดสรรหรือถ้าเป็นโชควาสนาของเราเขาคนนี้ก็ต้องกลับมาหรือว่ามีสิทธิ์ที่จะมาอยู่ตรงจุดที่เรารอคอยอยู่ด้วยล่ะค่ะ มีพลังงานของไพ่9เหรียญขึ้นนะคะเกี่ยวว่าช่วงนี้เองเนี่ยพลังงานของชาวเมษเนี่ยค่อนข้างเหมือนกับโอ้โหกลับมาอยู่กับตัวเองเต็มๆเลยนะคะกลับมาพัฒนาตัวเองค่ะสร้างความสุขให้กับตัวเองนะคะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่อาจจะกำลังเน้นอยู่กับเรื่องงานของการงานการเงินด้วยความก้าวหน้าต่างๆในชีวิตนะหรือตอนนี้คุณเองอาจจะมีภาระอะไรก็แล้วแต่ที่แบกรับอยู่แล้วก็ต้องเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่คุณจะต้องทำตรงนี้ให้ดีที่สุดนะคะหลายท่านหลายคนช่วงนี้เนี่ยแล้วยังมีไพ่ Queen of Wands ด้วยเรื่องราวของหน้าที่การงานค่อนข้างเจริญก้าวหน้านะคะหรือกำลังจะได้รับโอกาสจังหวะอะไรดีๆในชีวิตค่ะเกี่ยวกับเรื่องโดยเฉพาะในเรื่องของการงานนะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นก็ได้ในเรื่องงานนะคะหรือว่าความก้าวหน้าต่างๆแต่สิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงหรือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ไพ่บอกว่าน่าจะสร้างความสำเร็จความมั่นคงให้กับคุณค่ะ หรือตัวคุณเองอาจจะมีใจที่กำลังคิดจะขยับขยายอะไรอยู่ อยากจะเปลี่ยนงานนะคะ อยากจะไปเรียนรู้อะไรเพิ่ม ศึกษาหาความรู้เพิ่ม หรืออยากจะทำอาชีพที่2อาชีพที่3เพิ่มเพื่อมาต่อยอดให้กับตัวเอง ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้นะคะ เขาเรียกว่าต่อยอดถึงความสำเร็จต่างๆได้ค่ะ สำหรับชาวเมษนะคะที่มีการเงียบหายจากกันไปกับใครบางคน หรือมีใครบางคนเนี่ยที่เขาหันหลังให้เราไปนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยเกี่ยวว่าตัวคุณเองเนี่ยพยายามนะคะที่จะงอนง้อนะคะหรือพยายามประคับประคองในเรื่องราวของความสัมพันธ์เนี่ยให้ดีที่สุด เหมือนคุณพยายามทำทุกทางอะค่ะ เป็นฝ่าย take care เอาใจใส่หรือว่าดูแลสนับสนุนในทุกๆด้านในอีกฝั่งหนึ่ง แต่ในครั้งนี้นะคะ เมื่อเกิดเรื่องราวอะไรมากมายนะคะแล้วคุณได้กลับมาคิดทบทวนในเรื่องราวหลายอย่างคุณกลับมีความรู้สึกว่าถ้าคุณดีอยู่แล้วเนี่ยคุณก็จะไม่ เหมือนกับว่าไม่ต้องทำอะไรไปมากกว่านี้ค่ะเหมือนตอนนี้คุณเองเหมือนกับไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายเกี่ยวกับเรื่องราวของความรักนะแล้วก็อยากจะทำให้ปัจจุบันตรงนี้ดีที่สุดนะคะเก๋ว่าเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่คุณรู้สึกว่า คุณจะใช้ชีวิตของคุณไปอ่ะแล้วก็รอนะรอสิ่งที่จะใช่ที่มันจะมีเข้ามาค่ะ ถามว่าในเดือนนี้นะคะด้วยมีพลังงานของไพ่ The World เนี่ยแล้วมีไพ่ Knight of Cups เกิดขึ้นเก๋ว่าต้องมีเรื่องราวของผู้คนใหม่ๆนะคะ passion ใหม่ๆสิ่งใหม่ๆที่จะมีเข้ามาสู่คุณแน่นอนค่ะนะเป็นเรื่องราวของคนที่เขาอยากจะมา อาจจะเป็นเรื่องราวของคนเก่าด้วยก็ได้นะหรือแม้กระทั่งคนใหม่ๆที่จะมีเข้ามาที่อยากจะเหมือนกับ มาทำความรู้จักคุณค่ะเพราะช่วงนี้เองเนี่ยเก๋ว่าตัวตนของคุณมีพลังงานนะดึงดูดผู้คนนะพลังงานที่ดูแล้วเป็นคนที่ มี energy บวกเยอะนะคะมีพลังงานของคลื่นชีวิตนะมีพลังงานของความเป็นคนธาตุไฟเก๋ว่าช่วงนี้เองน่าจะมีผู้คนที่อยากจะ เข้ามานะอย่างน้อยพูดคุยติดต่อสื่อสารขอโอกาสนะคะ เก๋ว่าเขาค่อนข้างจะเหมือนเขาหลงเสน่ห์คุณด้วยนะเหมือนหลงเสน่ห์ความเป็นตัวตนของคุณเนี่ยแหละนะคะที่คุณไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเพื่อใครคุณเป็นตัวตนของคุณเองเป็นคนที่มีชีวิตชีวาเป็นคนที่คุณเป็นคนเก่งเป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนมีพลังเป็นคนมีเสน่ห์ในการพูดจาเป็นคน active มันเหมือนคุณดึงดูดคนคนนี้ให้เข้ามาหาคุณค่ะซึ่งพอคุณไม่ได้คาดหวังอะไรนะมันก็กลับจะมีเรื่องราวของผู้คนที่อยากจะมาทำความรู้จักนะ อาจจะเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าคุ้นๆกันก็ได้นะคะใกล้ๆตัวกันนะคะอาจจะเป็นคนที่มาจากในสายงานที่ทำงานแวดวงนะคะหรือว่ากลุ่มเพื่อนชักจูงดึงเข้ามาให้มาเจอกันนะแต่เหมือนกับอย่างน้อยเขาก็รู้สึกว่าคุณเนี่ย มันมีอะไรที่ถูกใจเขามากๆแล้วก็เหมือนกับอยากจะเข้ามาพูดคุยค่ะ ด้วยไพ่พลังงานของ Wheel of Fortune นะคะอาจจะเป็นเรื่องราวของการหมุนกลับด้วยหมุนกลับวนกลับของคนที่อาจจะเป็นหนึ่งในนั้นที่จะเข้ามาก็อาจจะเป็นคนที่คุณรอคอยอยู่ด้วยก็ได้นะคะเมื่อวันเวลาโชคชะตาพลิกผันถึงเวลาแล้วที่จะเป็นของเราก็อาจจะมีการวนกลับมา หรือแม้กระทั่งคนเก่าๆที่เคยหันหลังให้กับเราไปเพราะตอนนั้นเองในเรื่องของความรักมันมีอาจจะมีบททดสอบอะไรมากมายนะ พอตอนนี้คุณรู้สึกว่าถ้าคุณโอเคละฉันจะอยู่ตรงจุดนี้ถ้าอะไรมันจะใช่มันต้องวนกลับเข้ามาเองมันก็อาจจะมีเรื่องราวตรงนี้กลับเข้ามาด้วยค่ะ แต่ด้วยไพ่พลังงานใบปิดนะคะคือไพ่สี่ไม้นะถือเป็นไพ่พลังงานที่ถือว่าเป็นไพ่ฮวงจุ้ยที่ดีๆนะคะพลังงานดีๆมากมายไพ่ของความสมบูรณ์พูนสุขไพ่แห่งความครบแห่งความพร้อมในทุกๆอย่างเก๋บอกแล้วนะคะว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้อย่างน้อยความอุดมสมบูรณ์ความสุขความมั่นคงทางอารมณ์ความมั่นคงทางจิตใจต้องเกิดขึ้นกับชาวเมษแน่นอนรวมทั้งในเรื่องราวของความรักเดือนนี้เองคุณอาจจะมีโอกาสพบใครคนใดคนนั้นอาจจะเป็นทั้งพลังงานเก่าเพื่อนเก่าคนเก่าหรือแม้กระทั่งสิ่งใหม่ๆที่จะมีเข้ามา แต่ก็น่าจะเป็นคลื่นหนึ่งที่จะดีที่สุดนะคะที่จะนำพาสิ่งที่จะเป็นอนาคต ให้กับคุณได้นะคะหรือความสุขความอุดมสมบูรณ์ให้กับคุณกลับมาได้ แต่สำหรับคู่ไหนนะคะที่มีปัญหาอะไรกันก่อนหน้านี้และมีการห่างเหินกันไปอาจจะไม่ได้พูดจากันไม่ได้ปรับความเข้าใจกันนะคะหรือยังมีอีโก้อะไรใส่กันอยู่เกว่าช่วงเวลาเดือนกุมภาพันธ์นี้น่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะแห่งการกลับมาพูดคุยค่ะมาเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆกันนะมันมีภาพของความเป็นครอบครัวนะคะภาพแห่งความทรงจำภาพแห่งความสุขแม้กระทั่งเป็นอาจจะมีเรื่องราวของลูกนะคะหรือคนในครอบครัวเป็นตัวเชื่อมกาวใจที่อาจจะดึงให้คุณกลับมา รักกันนะหรือดีกันอีกรอบนึงนะคะหรือกลับมาสานสัมพันธ์ที่ดีอีกรอบนึงค่ะ เอาละค่ะทีนี้เราลองมาดูตัวตนของเขาคนนั้นดูนะคะว่าตัวตนของเขาคนนั้นนะคะคิดยังไงกับเหตุการณ์ในครั้งนี้บ้างนะคะและเขารู้สึกยังไงบ้างนะขอให้ไพ่นะคะช่วยบอกด้วยนะคะ มีไพ่ Hermit นะคะมีไพ่2ถ้วยค่ะ Ace of Pentacles นะคะ8เหรียญแล้วก็10ถ้วย ต้องบอกว่าตัวตนของเขานะคะเกี่ยวว่าเขาเองเนี่ยพยายามนะคะพยายามจะ เหมือนเบรกตัวเองอยู่ด้วยนะคะหรือพยายามจะทำให้ตัวเองเบาลงใจเย็นลงนะเพราะว่าเก๋ว่าเขา อยากเข้ามาหาคุณมากๆเขาหลงในความเป็นตัวคุณเขาชอบคุณเขารู้สึกว่า หรือว่าถ้าเป็นใครที่ห่างหายกับเราไปพอเขาได้กลับไปอยู่กับตัวเองเขาก็อาจจะรู้สึกหรือตระหนักรู้แล้วก็ได้ด้วยนะคะว่าเขาเนี่ยเหมือนกับในใจเขายังมีคุณอยู่แต่ถ้าเป็นพลังงานของคนใหม่ๆบอกเลยเขาประทับใจคุณมากค่ะนะแล้วก็ชอบนะคะแอบหลงรักในสิ่งที่คุณเป็นด้วยล่ะนะบางทีมันอาจจะเพิ่งมารู้ตัวเองนะ แล้วก็มันมีพลังงานแห่งการเริ่มต้นค่ะเขาก็คงอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆให้กับชีวิตเช่นเดียวกันนะคะในช่วงเวลาแบบนี้นะแม้กระทั่งในเรื่องราวของหัวใจในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะคะรวมทั้งเรื่องราวของชีวิตในทุกๆด้านการงานการเงินการสร้างความเป็นปึกแผ่นหรือแม้กระทั่งในเรื่องราวของครอบครัวนะเขาก็อยากจะทำหรือว่ามีความทำให้เรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ที่มันมีเนี่ยไปสู่ความสุขที่สุดนะ ถ้ามีอะไรที่ต้องเปลี่ยนแปลงปรับปรุงแก้ไขคนนี้เหมือนเขาก็พร้อมนะคะที่จะเปลี่ยนแปลงนะไปสู่ตรงจุดนี้ด้วยช่วงเวลานี้เองเนี่ยมันก็เป็นนิมิตหมายที่ดีมากๆนะคะเพราะว่าการเข้ามาของเขาคนนี้หรือกับการกลับมาของใครคนนี้คนคนนี้ เป็นเหมือนกับเป็นไพ่ที่เบื้องบนก็จะต้องจัดสรรมาจริงๆเหมือนเป็นคู่นะเวลานะคะหรือว่าเป็นแม้กระทั่งพรหมลิขิตนะที่หมุนเวียนเปลี่ยนผันนะโชคชะตานำพาฟ้าลิขิตให้กลับมานะได้มาพบกันบรรจบกันอีกรอบหนึ่งด้วยค่ะ เอาล่ะทีนี้เราลองมาดูภาพรวมความสัมพันธ์นะคะภาพรวมความสัมพันธ์นะคะในเดือนนี้นะเป็นยังไงบ้างนะคะ มีไพ่ Magician ขึ้นค่ะ Temperance นะคะ9ไม้นะ7ไม้แล้วก็6ถ้วยค่ะ ภาพรวมความสัมพันธ์นะคะต้องมีการปรับเปลี่ยนแปลงปรับสมดุลอาจจะทั้งฝั่งตัวคุณเองแล้วก็ฝั่งเขาด้วยนะคะเพื่อให้เกิดการเริ่มต้นใหม่เหมือนการเชนตัวเองทั้งสองฝ่ายนะคะเพื่อไปสู่สิ่งใหม่ๆที่ดีกว่าหมายถึงว่าอะไรไม่ดีก็จะทิ้งไว้เบื้องหลังอะค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวนิสัยพฤติกรรมหรืออะไรก็แล้วแต่ช่วงนี้เองจะขอเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะถึงแม้ในเดือนนี้อาจจะทำไม่ได้สมบูรณ์พร้อม 100% นะคะเพราะมันแค่9ไม้แต่ก็เป็นไปในทิศทางที่ดีมากๆทีเดียวค่ะนะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่เหมือนจะเน้นทุกๆอย่างให้มันเกิดขึ้นนะชีวิตในทุกๆด้านนะคะ ไพ่ใบปิดคือไพ่6ถ้วยเนี่ยมันก็จะต้องเป็นเรื่องราวของความรู้สึกที่อย่างน้อยต้องมีอะไรที่เชื่อมโยงกันนะคะมีเคมีที่ดีให้แก่กันค่ะ หรือเป็นความรู้สึกที่ยังต้องการกันนะไม่ว่าจะเป็นคนใหม่หรือคนเก่าที่เข้ามาอยู่ในวังวนความสัมพันธ์ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ สำหรับชาวเมษอย่างน้อยคนคนนี้ก็ต้องเป็นคนที่คุณรู้สึกยังมีความรู้สึกดีๆให้ด้วยนะคะเป็นความรู้สึกที่คุณรู้สึกว่ามันน่าจะ เป็นไมตรีมิตรภาพสิ่งดีๆต่อยอดกันไปได้นะถึงอาจจะไม่ได้รวดเร็วทันใจนะแต่ถือว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีมากในช่วงจังหวะเวลาในเดือน กุมภาพันธ์นี้นะคะถือว่าเป็นสิ่ง ที่ฟ้าประทานมาที่จะให้เกิดขึ้นค่ะ เอาล่ะทีนี้ลองมาฟังคำแนะนำจาก Oracle ดูนะคะว่ามีคำแนะนำอะไรนะจ๊ะให้กับชาวเมษบ้างค่ะ มีไพ่ attraction นะคะแล้วก็ to love ค่ะเกี่ยวว่าช่วงนี้เองนะคะตัวตนของคุณเองช่วงนี้นะต้องบอกว่าชาวเมษเองเนี่ยช่วงนี้ก็น่าจะเป็นแบบว่า เป็นช่วงเวลาหนึ่งที่คุณเองอาจจะได้เจอคนที่ใช่นะคะเจอคนที่เหมือนกับมีบรรยากาศถึงเจอปุ๊บปิ๊งกันปั๊บหรือว่าคนที่กลับมาเข้าคราวนี้น่าจะเป็นสิ่งหนึ่งที่หรือที่เบื้องบนจัดสรรให้เข้ามาเจอคุณตอนนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ใช่สำหรับคุณนะมันเป็นบรรยากาศถึงความถูกชะตาถูกใจนะคะ แล้วก็ แน่นอนค่ะไพ่ True Love นะเกิดขึ้นเลยทีเดียว มันเป็นบรรยากาศเหมือนกับพรหมลิขิตด้วยก็ได้นะคะที่ช่วงเวลานี้เองคุณอาจจะได้เจอคนที่รู้สึกว่านี่แหละคือสิ่งที่คุณตามหา คนนี้แหละคือรักที่จะเป็นรักแท้ของคุณได้ในอนาคตมันอาจจะมีความรู้สึกข้างในนะคะที่อาจจะบอกคุณด้วยก็ได้ค่ะว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่ เบื้องบนก็จัดสรรมาให้คุณนะคะถึงเวลาแล้วล่ะค่ะที่พรหมลิขิตอาจจะทำงานให้กงล้อของความสัมพันธ์มันได้หมุนเวียนนะคะถือเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่จะพูดว่าช่วงเวลานี้ดวงความรักของเราก็กำลังเปิดและอาจจะกำลังสว่างไสวอยู่ด้วยค่ะ นี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดนะคะประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะสำหรับคนที่มีคู่นะคะแล้วในช่วงเวลานี้ถ้าคุณได้กลับมาอยู่ด้วยกันนะคะหรือตอนนี้คู่คุณยังมีคู่อยู่แล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรต้องบอกว่าพลังของบุญกุศลนะคะพลังของการสร้างบุญนะคะถือว่าสำคัญมากนะคะที่จะเกาะเกี่ยวให้คุณอยู่ด้วยกันดังนั้นชวนกันไปทำสิ่งดีๆนะคะทำบุญทำกุศลร่วมกันนะคะถือว่าจะเป็นการต่อแต้มบุญสะสมบุญบารมีแห่งความรักให้สว่างไสวมากๆขึ้นด้วยค่ะ นี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดนะคะประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ